ตาหวาน
ตาหวานแล้วตาหวานแล้วตาหวานอันนี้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 ตาหวาน
ตาหวานอยู่สูง นิ่งตาหวาน
เฮ้ย โอ้เตะ
ท้องยังแฟบอยู่ อ่อนไหมเด้อ อ่อน อ่อน แอคชั่นแบบอินเดียน้อยสูง งวงกำลง ม้วนดีๆเฮา นี่ นี่เฮา
มีถ้าเราจะเพิ่มเติมให้พี่แป๊บไหมครับ
เนี่ยสูงไหมสูงไหม สูง งวงกำลง ม้วนดีๆเฮาหูกลาง หูกลางนี่
น่ารักเชียว
เอาขาลังนั่งลงสูง
ทำตัวน่ารัก
ไทยไทย บนสูงยกมือ โอ้สูงสูงเฮานี่สูงเฮาเอา
เข้าใกล้ได้ป่ะนี่นะครับ
ได้ เป็น ไหม เราต้องตั้งกันอยู่นะ
อืม
เป็นอย่างที่เขา
เฮ้ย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  เฮ้ย
จับมันนี่
บบบบเฮ้ย
หาเดือ
ให้เดี๋ยวนะต่อจับไม้บ้างนะครับจับไม้บ้าง หนึ่งสอง เฮ้ย โอ้เตะ เฮ้ย
เอาหลังไง
เฮ้ย มันเสียวนะพ่อ
เฮ้ย เอา
เฮ้ยมีสีดอด้วยนะครับสีดออะไรฝั่งนู้น
เอา
สีดอฝั่งนู้นสีดออะไรนะจำไม่ได้
เราถึง
ออมสินนะครับมันร้องกินอยู่ เผื่อแม่อยากจะให้สีดออมสินนะครับ ถ้าอยากเพิ่มเติมให้พี่แป๊บอีกก็ได้นะคร
ออนมานี่สิอัอน
บ พอดีนะขันไม่ได้ไปตัดไม้พอดีแล้วได้หญ้าแล้ว
ครับเอาจะได้ ตรงนี้บ่พอสิฮอดอันนั้นเนาะ
เอาอีกบ่
โอ้ตรงนี้บ่ฮอดอันนั้น
เอาไหมแม่นะขันบอกเอาอีกก็ได้เอา มีอะไรจะเพิ่มเอ้าทำไมถังเป็นอย่างนั้นล่ะนะขัน
ฮะ
ใครเหยียบแป๊บบ่
ได้ฮะ เนี่ยว่าตรงนี้นี่ถึงหมดนี่ แบบนี้ดึงได้หมด
แค่นี้ไม่พอนะครับ นะขันบอกแค่นี้ไม่พอ
ครับอันนี้ไม่พอจริงๆครับ
ไหนให้ดูนะขันพอไหมนะขันบอกให้แม่หน่อยแค่นี้พอไหมครับ
อันนี้ไม่พอจริงๆครับผมเห็นไหม
แค่นี้ไม่พอนะครับพี่แป๊บบอกพี่แป๊บกินเยอะนะครับ
จานนี้เนาะ
เลี้ยงดีเลี้ยงดี
มีตัวข้างนะ มันง่ายขึ้นไว้ดึงอยู่ดี
อ้าวทำไมหดมาจังเลย แป๊บเอ้ยพี่ชื่น5 เดือนแล้วนะแป๊บ
เก็บกลับมาหาเลยแล้ว
จับนมอยู่ยังไม่เป็นก้อนเลย
กินมันมีน้ำยาเลยเนาะ
แป๊บเอ้ยแป๊บเอ้ย
แต่ว่าให้ตกมันจุดนี้คือสิคืออยู่วะโตยังไงครับไหม ขับเล่นๆไปเนาะ เพื่อฟุกเพื่อวาสนามา
วาสนา
เดี๋ยวแต่ก่อนมันวาสนายังทำมาตอนยังนามาจากแห้งเนาะ
น่ารักก็ใกล้เรียนจบแล้วไปสมัครเรียนแล้วบ่
ไปเข้า surin โน่
สาขาอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาเลือก จะหางานเพิ่มอยู่ถ้าน่ารักเรียนมหาลัยแล้ว ยังว่างไหมช้าง
หางานเพิ่มเลย
อะไรซื้อมา
เรียกซะ ข่อยบอกจะเอามาเลี้ยงว่าเสียข่อย
เออนั่นแหละยังว่างอยู่จะเอามาทับให้เลย
เออคืออยู่เอามาเลี้ยงแล้วปะ
เออ
เอาจะเอามาเลี้ยงแล้วปะนะคัน
น่ารักขึ้นมหาลัยก่อน
เอามาอยู่ร่วมกันเลยเนาะ
ไม่นี่เลยครับเราดูแลเองอย่างเอง
ให้เชือกที่ร้องอีก200เย้
ได้
ขอบคุณแม่นายนาครับผม เดี๋ยวให้ลุงโบกขี่ไปฝั่งนู้นเลยนะฮะ แล้วก็ถอย แต่ว่าเอาตรงพี่แป๊บก่อนนะครับ
มันคิดแบบ นะพูดมันไปพูดไปป้าผม
เออไออย่างนั้นนะท้องแน่นะครับ
พี่ แต่ถ้าที่ย่อยเอาออกจากตัวแม่เลยมันดีไป
มันเป็นสร้างอยู่แล้วมันเสื่องดีนะครับ
บ่มันซื้อเราถ้ายังอยู่ตรง แถบคนวะบอก
จากแล้วเขาว่าหมอเขาวางสันเนาะว่า
น้ำมันแห้ง
ถ้าอยู่ในป่าก็ตกมัน
อันนี้ก็เสื้ออันนั้นเลยแบบย่อยเลย มันขึ้นพอทำเลย นี่มันคนบอก
อ๋อ
บ้านเป็นมันเสื่อมันทับ
เป๊ปซี่ เพิ่มเติมให้พี่แป๊บได้นะครับ พี่แป๊บครับหรือแม้ท่านที่ดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเราอยากจะสั่ง ผลไม้ให้น้องช้างนะครับกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับลิงก์ไลน์นะครับ แล้วก็อยากให้เชือกไหนแล้วก็สามารถ บอกเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปส่งให้ดูนะครับว่าเราเอาไปให้แล้วนะฮะ
ต้องกันงานเตือนมันลงที่ก็สู้บุญนี่เนาะ
ลุงโบครับ200 big ซีไอ เพิ่มเติมได้ไหมเพิ่มเติมได้ไหมเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม เพิ่มเติมได้เลย พี่แป๊บ
เออมันไม่ใช่
หล่อมันดูไม่เบื่อช้างพวกหล่อๆน่ะ โอ้โหกินอะไรกินเดียวเลยฮะ แล้วบอกลดน้ำหนัก 4 ตันเท่าไหร่เนี่ย4 ตัน 2ขนาดว่าผอมเนี่ย4 ตัน 2อ๋อลูกโบทิ้งยางเอาไปให้เลยบ่
บางงานบางงานก่อนว่าไปงานกันน้ำโม น้ำโมไปเคยไปตกมันเนาะ เพราะว่าไปจากตันน้ำโมหางเขาไหม ใส่ปอกงานกันน้ำโมได้ใส่ให้โอ้ยจากตันหานเลย เออ อยู่แถวบ้านคือบ่หานแต่พอไปจังตันนี่หานเขาหมดหมดรู้สึกดูเด่นเลย
เห็นแต่นั่งเฮ็ดมีดอยู่
น้อยเอาลึงชั่วชั่วชั่วเด่น
ออกเรื่องหรือมั้นี่
ออก ถ้าเอาก็ห้ามเอาเอื้อมาแต่ถ้าอยู่บ้านคือบอก
ไม่ได้นะครับลุงบวกเอาไป ให้แล้วนะครับ มุดรั้วไปให้นะครับ
ติดไป
เพิ่นหันหลังกลับมาเป็นตาย้านแท้วะ
นี่ จ่อ
ลุงโบกแบกไปให้นะครับ อ้าว รถเราไปได้ว่าวไม่ใช่ว่าวบ้านนี้ เฮ้ยแป๊บเดี๋ยวดูสายตาสิ เป็นไงล่ะครับ
ตะวันตะวัน
ตาหวานแล้วตาหวานแล้วตาหวานเร
ตะวัน็
ว
เอานี่เงา ตะวัน
ตาหวานแล้วตาหวานแล้วตาหวานอันนี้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 ตาหวาน
ตะวันอยู่สูงนิ่งตะวัน
ปักอ้วน ไอ้อ้วน อีก5 ปีงาชนกัน
หมู่บ้านก็มาต้นให้ ออกเต็มเลย
ออกหำออก เขาแก้ไว้รักไร
อ๋อตังทำมันออกเหลี่ยมไล่มะยังวะ
ออกปุ๊บหันมาแนมที่เฮาแนมที่เฮาหาเรื่อง
เรา
ตกใจว่าตีเล็กนี่มา
ตั้งมะได้ยังตั้ง
ไปกันต่อ